งานคราฟต์ไทยไม่เพียงเป็นงานฝีมือที่งดงาม แต่ยังทำหน้าที่เป็นหน้าต่างทางวัฒนธรรม ที่เปิดให้ชาวต่างชาติได้รู้จักความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ความประณีตที่ถูกถักทอด้วยมือ วัสดุธรรมชาติที่นำมาบอกเล่ารากเหง้า กลายมาเป็นผลงานแต่ละชิ้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่ซ้ำใคร ไม่แปลกใจเลยที่ต่างชาติจะหลงใหล งานฝีมือไทย ที่ไม่ใช่แค่สวย แต่คือศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตทำความรู้จักกับงานคราฟต์ไทยให้มากขึ้น เปลี่ยนจากของที่คิดว่าน่ามอง ให้เป็นน่าภูมิใจ เพื่อยกระดับงานคราฟต์ไทยให้ไปต่อ สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคราฟต์ไทยไปต่อหรือว่า CraftForward นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จัดขึ้นโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยนะครับ หรือว่า SACIT นั่นเองครับ และตอนนี้ครับ ผมเปอร์สุวิกรม อมรนันท์พาทุกท่านมาอยู่ในงาน SACIT Craft Collection 2025 ซึ่งเป็นการรวบรวมและการรับรองผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในงานศิลปะหัตถกรรมไทย ให้พร้อมกับการก้าวเข้าไปสู่การยอมรับในระดับสากล วันนี้เรามาดูกันครับว่า SACIT Craft Collection ปี 2025 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
แน่นอนที่สุดเราต้องการขายของของเรานะเพราะเรารู้ว่าประเทศไทยเรามีของดี มีช่างฝีมือที่เป็นเลิศนะมี craftsmanship ที่จับได้ยากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะแล้วก็มี uniqueness สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันต้องได้รับการเชิดชูขึ้นมา Craft Collection เนี่ยเป็นปีที่จริงๆ เป็นปีที่ 2 ก็จะมีทั้ง นักวิชาการแล้วก็นักออกแบบคือหลายๆ สาขามาพูดคุยกันเป็นแนวทางที่ชัดเจนเด็ดขาดการเลือกเกณฑ์ทั้งหลาย ในปีนี้เนี่ยเราจะแบ่ง ผลิตภัณฑ์ออกเป็น 3 ตะกร้า หรือว่า3 category ด้วยกันนะครับคือ
ครับ
Master Craft
สอง
2 คือ Trendy Craft นะครับ
ครับ
3 ก็คือ Conscious Craft Master Craft เนี่ยก็จะหมายถึงงานหัตถกรรมที่มันแสดงความชัดเจนในแง่ของ craftsmanship ที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เป็นของที่แสดงความเป็นอัตลักษณ์ของประเทศ
ผมขอนิยามง่ายๆกับ master คือความเป็น experience ความเป็นพิเศษ
ครับ
craft ก็คือสิ่งที่ทำด้วยมือ
ด้วยมือ
มือจะออกมาได้ก็มาจากใจ
ครับ
ใจแล้วก็ส่งมาที่มือก็เลยเป็นงาน craft
อืม
แล้วก็ถ้าใจเต็มที่ที่คนรุ่นใหม่ก็เรียกว่า art inner ฟินถึงแรงบันดาลใจ มีจินตนาการ มีแนวความคิด มีความรู้สึก มีความหมาย ระเบิดออกมาเขาเรียก master ต่อคำถามว่า master มันจะคงอยู่ต่อเมื่อตัว master มันต้องเข้ามาอยู่ในใจคนรุ่นใหม่ด้วย
พี่เจครับขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ครับผม
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
อืม
ถ้าพูดถึง TrendyCraft งานหัตถกรรมที่จะทำให้ร่วมยุคร่วมสมัยได้ในมุมของพี่คือยังไงครับ
อืม ได้ ตอนถูกเชิญให้มาเป็นกรรมการ คนก็จะคิดว่ามาเลือกของสวย จริงๆไม่ใช่มาเลือกของขายครับ
อืม
คือ trendy มันเป็นเทรนด์ของสองอย่างนะเทรนด์ของคนทำอยากทำแบบไหนเลียนแบบอะไรดังก็อยากจะทำตาม แต่ถ้ามันไม่ตรงกับเทรนด์คนที่อยากจะซื้อ หรืออยากจะเป็นเจ้าของ หรือแค่อยากจะพูดต่อ อยากจะมองเนี่ย มันจะไปไม่ได้หัตถกรรมหรืองานดีไซน์ที่จะมีชื่อเสียงอ่ะบางทีมันมี price มันมีราคาของมัน แล้วราคาของมันกับฟังก์ชันของมันมันจะกำหนดคนซื้อ ซึ่งบางทีมันจะเป็นตลาดเล็ก แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่สามารถที่ trendy ได้ ถ้ามันถูกพูดถึงเยอะๆ มันไวรัลเยอะๆ มันมีเสน่ห์จริงๆ มันก็ยัง trendy ไม่ใช่เป็นว่าทุกอย่างต้องทำให้ถูกแล้วจะแปลว่าต้องทำให้ขายได้ ต้องถูกเท่านั้นไม่ใช่นะ มีเรื่องเล่าที่คนอยากจะเล่าต่อ
อืม
แล้วถ้าดีกว่านั้นคือ ไม่มากกว่าอยากจะเล่าต่อ อยากเป็นเจ้าของ อันนั้นยิ่งดีเข้าไปใหญ่
จริงๆ เรื่องของ sustain ความยั่งยืนเนี่ยเป็นกระแส megatrend โลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางสถาบันเนี่ยให้ผมเข้ามาดู
อืม
เพราะว่าเราดูเรื่องการ upcycling เป็นหลัก upcycling ก็คือการทำของที่ไม่ได้มีค่าอะไรหรือมีค่าน้อย หรือคนที่ไม่สนใจเนี่ยคือทำมูลค่ามันให้มากขึ้นเรียก upcycling การที่เอาขยะไปเผาหรือไปเนี่ยก็คือการ
อืม
downcycling ก็คือลดมูลค่ามัน ของที่ไม่มีค่าคนมองข้าม หรือว่าขยะรีไซเคิลอะไรประเภทนี้ครับ
เช่นหลอดพลาสติก
ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นเส้นใยเสื้ออย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเพิ่มมูลค่ามัน
อืม
เรียก up มันขึ้นไปเพิ่มมูลค่ามัน เพราะว่าแนวโน้มที่เราจะลดกวนการใช้ทรัพยากรของโลกเนี่ยมันต้องน้อยลง
เพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจของเราในแง่ของการสืบสานเนี่ยเราต้องธำรงรักษามรดกวัฒนธรรมส่งต่อไปรุ่นต่อไป แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีพัฒนาการในแง่ของผลิตภัณฑ์ทำอย่างไรให้สินค้าของเราไปอยู่ในประเทศยุโรปได้ไปสอดคล้องกับตะวันออกกลางได้โดยไม่ขัดเขิน ในแง่ของการส่งเสริมแน่นอนที่สุดเราก็ต้อง ไปไกลถึงการสร้างตลาดนี่แหละครับคือสิ่งที่เราพยายามจะทำกำลังปลุกปั้นให้เขาสร้างแบรนด์เป็นที่ยอมรับเป็น international brand ให้ได้
เหมือนมาลัยแต่ มาจากเครื่องเงิน
ครับ
แล้วดูสิฮะเขาละเอียดมากขอโทษนะครับดูเข้าไปที่ช่อของดอกมะลิ เนี่ยนะฮะ มันละเอียดมากอ่ะคนละเอียดบอกใช้เส้นเงิน ที่ขนาดเท่ากับเส้นผม ผมเห็นงานพี่ มีความประณีตมากนะฮะอันนี้คืออะไรนะครับ
ไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่ผิวไม้ไผ่อ่ะผิวไม้ไผ่สามารถดูสิฮะ เรานึกว่าดอกมาลัยจริงๆนะเรานึกว่าดอกมาลัยจริงๆแต่ถ้าไปดูใกล้ๆอ๋อนี่คือผิวไม้ไผ่
ยุคปัจจุบันเนี่ยคนสวมใส่อะไรกัน มีเทรนด์อะไรในยุคปัจจุบัน แล้วก็ใช้อะไรในชีวิตประจำวันบ้าง หนูก็จะเอาหัตถกรรมเนี่ยมาเสริมแต่งให้กับตัวเขา อย่างเช่น คนหยิบจับโทรศัพท์เยอะ หนูจะออกแบบงานหัตถกรรม ดีไซน์เป็นแบบที่จับโทรศัพท์สำหรับติดมือ แต่ว่าลวดลายยังมาจากลายดั้งเดิม เช่นลายขาสังกะสีบนจานข้าว
อ๋อ
แต่ว่า ช่วงนี้คนต้องการความฮิวใจ แล้วก็มีคำมงคลร่ำรวยอย่างเงี้ยก็ทำให้ชีวิตเขาอะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็สัมผัสงานหัตถกรรมง่ายๆด้วย
นี่เราอยู่ที่ร้าน It Takes Two to Tango
ค่ะ
งานของพี่ดีต่อสิ่งแวดล้อมดีต่อชุมชน
เอ
ดีต่อ่สังคมยังไงบ้างครับ
อ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเองคือจริงๆเราแฝด2คนนะคะก็คือทำกันแค่2คนแล้วก็เรื่องของการเป็นอยู่ก็คือ enjoy being เป็น sustainable แบบองค์รวมอะค่ะมันเป็น wellness แล้วก็ sustainable mindset ก็คือวิธีคิดของการใช้ชีวิตก็คือการทำงานการอยู่บ้านแล้วก็การเดินทางแล้วก็มีทุกอย่างที่กินอยู่เป็นอะไรประมาณนั้นนะคะแล้ววัสดุที่เราใช้อะไรอย่างเช่นเศษผ้าที่เป็นผ้าที่ทอมือหรือว่าทั้งหลายแหละจะมีเศษผ้าจากการทำงานที่จะใช้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเก็บทั้งหมดเนี่ยที่เราทำน่ะมารวบรวมไว้คือไม่ทิ้งเลยเป็น zero waste แล้วก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้คือทั้งใช้ให้ตัว
อ๋อ
ลูกค้าด้วยจำหน่ายด้วยแล้วก็ใช้เองในชีวิตประจำวันด้วย
เนี่ยแหละครับเราได้เห็นงานคราฟต์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์ชั้นครูงานคราฟต์ที่ร่วม สมัยในปัจจุบันนี้หรือแม้กระทั่งงานคราฟต์ที่เป็นโลกอนาคตในการที่จะทำให้โลกยั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุที่เปลี่ยนแปลงออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์แบบไหนก็ตามนี่คืองานคราฟต์ที่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแหละครับที่กำลังจะถูกส่งออกไปสู่สายตาของชาวโลกนะครับซึ่งเกิดขึ้นอยู่ภายใต้โครงการ Craft Collection ประจำปีนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นโดย SACIT นั่นเองครับหรือว่าสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยนั่นเองนะครับนี่เป็นเพียงแค่ EP แรกหลังจากนี้ยังมีอีก 4 EP ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีโอกาสได้เห็น Craft Collection เปิดรับสมัครถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถติดตามการเคลื่อนไหวการอัปเดตของโครงการนี้ได้นะครับผ่านทาง SACIT ได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์นะครับหรือว่าในช่องทางอื่นๆก็ตามนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยไปด้วยกันครับ